Facebook ปิดสร้างรายได้เนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะสำหรับใครที่จะทำเงินบน Facebook นะครับ นี่คือทาง Facebook เนี่ยเขียนไว้เองเลยครับทุกคนนะ ว่ารูปแบบต้องห้าม อันนี้คือรูปแบบต้องห้ามนะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอแบบคงที่อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ จะไม่สามารถเนี่ยสร้างรายได้ได้นะ วิดีโอแบบคงที่หมายความว่าเนื้อหาภาพนิ่งนะฮะหนึ่งภาพนะหรือแทบไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับนะที่เป็นลักษณะใครที่ทำวิดีโอแล้วก็ทำเป็นลักษณะของภาพนิ่งๆ แล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับ อันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะแล้วก็ภาพนิ่งครับนี่นะ ทุกคนระวังนะครับนะเรื่องของเนื้อหาที่มีการโพสต์นะครับ เพื่อให้มีส่วนร่วมนะเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าคือแบบเจตนาจงใจเกินไปนะครับนะโดยการขอให้ผู้คนเนี่ยฮะตอบคำถามนะที่ตั้งขึ้นจากเนื้อหาดังกล่าว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะต่อไปเรื่องของสไลด์โชว์รูปภาพนะครับ เนื้อหาที่เป็นภาพนิ่งนะครับ เป็นหลักนะที่เล่นแบบต่อเนื่องก็คือลักษณะแบบเป็นรูปสไลด์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้นะครับมีโอกาสนะที่ไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับอ่ะอันนี้ต้องลองดูนะครับ วิดีโอแบบวนซ้ำนะครับ อันนี้เห็นไหมหลายคนนะครับนะเอาวิดีโอไปแล้วก็เอาไปแบบต่อเนื่องแล้วก็วนลูปกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันยาวขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ รวมถึงไอ้พวกภาพที่เป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับนะที่มีการวนซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้นะครับ การตัดต่อเรื่องของข้อความนะครับ เนื้อหาที่เป็นภาพนิ่ง หรือว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นหลักนะโดยมีข้อความที่มันมีการแบบซ้อนทับกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วอ่ะมันแบบดูงงๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการโฆษณาฝังนะครับ ก็คือเราเนี่ยนะครับมีการฝังตัวโฆษณาของเรานะครับนะลงไปนะฮะในตัววิดีโอนะฮะคือบางทีมันจะไปทับกันนะครับในเรื่องของการแสดงผลในส่วนของโฆษณาของ Facebook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เขาเนี่ยเขียนไว้นะครับ พฤติกรรมต้องห้ามอ่ะก็จะมีเรื่องของพฤติกรรมนะ อันนี้ก็เป็นการล่อให้มีส่วนร่วม อันเนี้ยนะครับนะคือบางทีเนี่ยครับเราไปหลอกล่อให้เขามีส่วนร่วมมี engage นะฮะจนเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะเนื้อหาที่เราให้คลิกเนี่ยนะครับไม่ตรงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการล่อลวงก็มีนะครับนะการชักชวนนะนี่ก็คือต้องระวังนะครับ นี่คือเรื่องของแบบการแสดงเนื้อหาความรุนแรงยาเสพติด เนื้อหาที่การละเมิดต่างๆนะเรื่องของทางการแพทย์นะครับ ชวนให้เข้าใจผิด อันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นข้อห้ามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็จะมีเรื่องของนะครับวิธีการยื่นอุทธรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะ เราตอนนี้สามารถที่จะติดต่อกับทีมงานของ Facebook นะครับ เขาก็จะมีโทรมาหาเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะ ขอให้ทุกคนนะครับนะสนุกกับการเปิดการสร้างรายได้ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ และก็อย่าลืมนะฮะเรื่องของกฎเงื่อนไขต่างๆนะครับ